จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงประเด็นที่ว่าจริงหรือเปล่าที่ระบอบกษัตริย์ทั่วโลกกำลังจะหายไปซึ่งประเด็นนี้นะครับมีต้นทางมาจากเพจเพจหนึ่งที่ได้ออกมาปั่นกระแสล้มล้างสถาบันกษัตริย์เราขอย้ำเลยนะครับว่าแนวคิดที่ต้องการให้ระบอบกษัตริย์หายไปเนี่ยไม่ใช่แค่การปฏิรูปอย่างที่เขากล่าวอ้างกันแต่มันคือการล้มล้างคลิปนี้นะครับเราก็เลยอยากจะออกมาขยายความกันต่อว่าแนวคิดไม่เอาระบอบกษัตริย์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมคนบางกลุ่มถึงต้องการล้มล้างสถาบันกษัตริย์กันนักหนา
คำว่าสถาบันในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงแค่องค์พระมหากษัตริย์นะครับ แต่หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เท่ากับการล้มล้างระบอบการปกครอง เข้าทำนองทำให้ของเก่าหายไปแล้วเอาของใหม่เข้ามาทดแทนไงครับ ซึ่งรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมีกลุ่มคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปเป็นระบอบใหม่ตามที่ตัวเองต้องการด้วยเหตุผลทั้งอุดมการณ์ทางการเมืองทั้งต้องการอำนาจหรือไม่แน่นะครับว่ารวมไปถึงต้องการทรัพย์สมบัติของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับภาพของกลุ่มที่ไม่เอาสถาบันเนี่ยคือเยาวชนนักศึกษาและประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาประท้วงออกมาประกาศอุดมการณ์ทางการเมืองแล้วก็แนวคิดของตัวเองไว้อย่างชัดเจนแต่รู้ไหมครับว่าพวกที่เป็นต้นแบบแนวคิดเหล่านี้คือนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยรวมไปจนถึงนักวิชาการฝ่ายซ้ายต่างหากครับ พวกนี้แหละที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงที่ไม่ยอมเปิดหน้าออกมา
เอ๊ะใครนะครับที่ไม่ยอมเปิดหน้าออกมาเนี่ย
โอ้โหบอกไม่ได้หรอกครับถ้าพูดชื่อออกไปเดี๋ยวเราจะโดนฟ้องกันนะสิครับ
<laughs> ซึ่งคนพวกนี้นี่แหละคือแกนหลักของปัญหาความวุ่นวายของการเมืองไทยในปัจจุบัน หลายคนก็มาจากพวกนักศึกษาสมัยเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 หรือ 6 ตุลา 2519 พวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่มีแนวคิดสังคมนิยมประชาธิปไตยที่สมัยเป็นนักศึกษาปากก็เรียกร้องหาประชาธิปไตยแต่ในมือก็ไปถือตำราลัทธิมาร์กซิสต์จากพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเราก็เห็นกันแล้วว่ามันเป็นของที่ตกยุคไปแล้ว
ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับคนกลุ่มนี้ครับหลังจากได้รับอภัยโทษจากรัฐให้ออกมาเรียนหนังสือจบออกมามีอาชีพเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยแต่ความคิดทางการเมืองแบบคอมมิวนิสต์ของเขาเนี่ยก็ยังฝังหัวอยู่เขาก็เลยอาศัยความเป็นนักวิชาการเนี่ยเขียนตำราออกมาเพื่อต่อยอดแล้วก็ส่งต่อความเชื่อของตัวเองให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยแหละครับ
เพราะพวกนี้เขารู้ไงครับว่าวิธีได้อำนาจมาเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นแบบที่ตัวเองต้องการหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงการล้มล้างระบอบการปกครองเดิมซึ่งก็คือการไปให้ถึงการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมคนพวกนี้ถึงอยากล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองที่นำไปสู่อำนาจและผลประโยชน์ของพวกเขาไงล่ะครับ
อันนี้คุณพูดลอยๆวะครับเนี่ย
ผมไม่ได้พูดลอยๆคุณลองย้อนกลับไปสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 สิครับเอาพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับคณะราษฎรนี่แหละครับที่ได้ล้มล้างระบอบกษัตริย์ลงจริงๆแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันเกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองบ้างการแย่งกันฮุบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์บ้างการกำจัดศัตรูทางการเมืองอย่างป่าเถื่อนบ้าง ถามจริงแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนครับ สุดท้ายก็ไม่พ้นเรื่องพวกนี้ เห็นไหมครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยบอกเราไว้หมดแล้วชัดเจน
แล้วมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมสงสัยมาตลอดเลยครับไม่รู้ว่าทุกคนเคยสงสัยกันไหมนะครับว่าทำไมคณะราษฎรถึงไม่เปลี่ยนสยามไปเป็นระบอบสาธารณรัฐให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
เออจริง
ใช่ไหมครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเขามีอำนาจเต็มที่แล้วครับทำไมต้องไปเชิญรัชกาลที่8ให้ขึ้นครองราชย์อีกก็เพราะว่าคณะราษฎรเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนจริงๆไงล่ะครับเขามุ่งหวังแต่อำนาจแต่ไม่มีบารมีไม่มีศรัทธาจากประชาชน
โอ้เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวครับ
ครับเรื่องนี้ผมว่าเราต้องคุยกันแบบละเอียดละเอียดในคลิปต่อไปครับ
Subscribe เอาไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด
ถูกต้องครับ Subscribe รอไว้เลยนะครับ
งั้นผมขอกลับมาที่กลุ่มเยาวชนนักศึกษาและประชาชนที่ออกมาประท้วงนะครับ อันนี้ผมหมายถึงคนที่อยากเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะครับ คนกลุ่มนี้เป็นเยาวชน เป็นกลุ่มหนุ่มสาวที่มีพลัง เป็นวัยที่กำลังเข้ามาขับเคลื่อนสังคม พวกเขามีความคิดต้องการให้บ้านเมืองที่เขาอยู่เนี่ยมีความเท่าเทียม บางคนเขาก็รู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกโกรธนะครับ เวลาที่เห็นความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นตรงหน้า ซึ่งคนกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันกลับไปเข้าทางพวกผู้ร้ายตัวจริงที่ต้องการอำนาจและผลประโยชน์ พวกนี้คอยป้อนวาทกรรมปลุกเร้าพวกเด็กๆและเยาวชนโดยอ้างประชาธิปไตยบังหน้าเพื่อหวังล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
อันที่จริงแนวคิดล้มล้างระบอบกษัตริย์เนี่ยมีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านรัชกาลซึ่งเป็นช่วงรอยต่อที่ทำให้เกิดช่องโหว่ให้คนกลุ่มนี้ออกมาปลุกเร้ามวลชนมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือแม้แต่ในอนาคตก็เถอะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย
เพราะฉะนั้นลองพิจารณากันดูให้ดีนะครับ ว่าการล้มล้างระบอบกษัตริย์เนี่ยมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ เป็นเพราะสถาบันคืออุปสรรคในการผลักดันให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าตามที่เขาว่ากันมา หรือเป็นแค่เพียงอุดมการณ์ทางการเมืองและความอยากมีอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น พิจารณาดูให้ดีนะครับว่าปัญหาจริงๆเกิดจากอะไร แล้วลองนึกภาพดูนะครับ ต่อให้ประเทศไทยไม่มีพระมหากษัตริย์ มีแต่นายกรัฐมนตรีหรือมีแต่ประธานาธิบดี ในทางปฏิบัติเนี่ยนั่นเป็นแค่การเปลี่ยนผู้นำในทางกฎหมายเท่านั้น แต่ถ้าประชาชนไม่รู้เท่าทันกลุ่มคนที่พยายามปลุกปั่นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ สุดท้ายก็จะเป็นแค่การให้อำนาจกับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง โดยที่ประชาชนไม่เคยได้ประโยชน์ และไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมเลย
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะล้มจะเปลี่ยนแปลงหรือเรียกร้องการปฏิรูปอะไรอยากให้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่าเรารู้จักสิ่งนั้นดีพอหรือยังเรารู้ถึงข้อเท็จจริงและรู้ในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าทุกวันนี้ในหลวงไม่ได้มีพระราชอำนาจชี้ผิดชี้ถูกหรือกำกับอะไรรัฐบาลแล้วถ้าคุณไม่เชื่อผมนะครับคุณไปถามอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลดูก็ได้ครับมุมมองภาพลักษณ์อำนาจเด็ดขาดของพระมหากษัตริย์หมดไปตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่5ปฏิรูปประเทศแล้ว
แล้วทุกวันนี้นะครับที่มีคนออกมาพูดกันเรื่องการสถาปนาพระราชอำนาจนำหรือว่าเรื่องเครือข่ายสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมจะบอกให้ว่าเรื่องนี้มีอะไรให้พูดถึงอีกมากครับเพราะว่าปรากฏการณ์นี้มันเป็นกระบวนการภายใต้รัฐธรรมนูญระหว่างในหลวงกับประชาชนที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝ่ายการเมืองมัวไปเล่นเก้าอี้ดนตรีกันอยู่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญอย่างที่หลายคนเข้าใจกันเลยเอาเป็นว่าผมทิ้งประเด็นไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเยาวชน นักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่ออกมาเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยพวกเขาแค่ต้องการพื้นที่ในการแสดงออกแล้วก็อนาคตที่ดีในแบบที่พวกเขาต้องการจริงๆแต่การเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยมันดันไปเข้าทางกลุ่มคนหรือองค์กรที่กำลังใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองด้วยวิธีเดิมๆนั่นก็คือการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นผู้รับเคราะห์แล้วใช้ประชาชนเป็นเบี้ยในเกมการแย่งชิงอำนาจเท่านั้นเอง